เกมแรกนะครับทุกคนมีชื่อว่า
ได้ครับผม ใจเย็นอย่าเพิ่งฉีกเสื้ออย่าเพิ่งฉีกเสื้อ ไม้ค้าง ไม้ค้าง ไม้ค้าง
Dancing นิ่งโพสจะไม่ได้ค้างจ้ะ
เอาเหรอ นึกว่าไม้ค้างโอ้โห
<laughs> กติกาเกมนี้นะครับผมก็คือเราเนี่ยจะต้องเต้นนะครับตามจังหวะเพลงนะครับผมแล้วถ้าเพลงหยุดเมื่อไหร่นะครับเราจะต้องโพสท่านะครับผมที่กำหนดให้นะครับทันทีนะผมแล้วก็ค้างไว้ทั้งหมด5วิในทั้งหมด3รอบ
นึกว่าค้างจริง
งงไหมไม่ต้องงงเพราะว่าเดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็คือ เฮ้ยคุณโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
ก็คือ ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอยากเห็นพวกเราเนี่ยว่าหยุดค้างท่าไหนบ้าง
คุณโอเคปะคุณโอเคปะ
เป็นท่านี้
เฮ้ย
หรือท่านี้
ไหว้ละ
หรือท่านี้
เอาท่าอื่นเถอะไหว้ละไหว้ละ ไหว้เอาไหว้อื่นเถอะไหว้ละไหว้ละ
เฮ้ยหรือว่าท่าอย่างนี้
ฮาน่า
ก็กดคนกัน
เราเริ่มยังอ่ะเริ่มแล้วนะงั้นเดี๋ยวผมกด PK นะโอเคไหม
โอเค เรามาดูกันว่าทุกคนเนี่ยอยากให้ทุกคนบอกว่าเต้นเลยค่ะเต้นได้แล้ว อยากเห็นโพสท่าไหนบ้างฮะ
คือบอกว่าไม่ต้องพูดมากเต้นสักที
คอมเมนต์มา
อ่ะเดี๋ยวผมกด PK นะทุกคนเตรียมพร้อมนะ เตรียมพร้อมนะโอเค
ใครเริ่มก่อนหยุดหยุดต้องเล่นทีละคนถูกไหมมันต้องเล่นทีละคน
ผมเริ่มก่อนไงผมเริ่มก่อน
โอเค ผมเข้าใจ
โอเคครับเพลงนี้จะเป็นชื่อเพลงว่าไม่รัก ไม่ลงครับผมเกือบอ่านชื่อผิด
ผลไม่ใช่ผักได้เป็นแล้วห้ามทำสลัด
เฮ้ย ทำนะโอเคโอเค Are you ready? Are you ready? Wait
Yes
wait
accept
โอเคไป
อย่างตอนนี้เราไม่ได้วัดกันในการแข่งนะครับผมเราวัดกันว่า ใครตอน
ไม่รักไม่ลง
นี้นะ
กดไลค์มาเลยครับเยอะกดไลค์มาเลยครับทุกคน โอ้ย
โอ้โหซ้อมกี่อาทิตย์อะ
เธอฉันดูดีใส่ใจดูยิ่งดูยิ่งดีกว่า ที่เจอ เธอรักเธอจนหยุดหายใจ
หยุดท่านี้ครับ
อะไรวะ
ท่านี้ผิดดูใหม่คุณดูใหม่เอ้ยคุณดูใหม่คุณดูใหม่ท่านี้
เฮ้ย โอ้ยทำยังไงอะ เดี๋ยวนะกดกล้องก่อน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 
โอ้ย
ได้ไหม
เอาจริงว่ะเฮ้ย
ได้ไหม
โอ้ยขอโทษครับเปิดขอโทษครับเปิดกลับด้านฮะท่านี้ขอโทษ
ไอ้ไม้ ทำไมวะ
ไม่ได้ตั้งใจเด้อ
อ่ะทำยังไงทำยังไงถูกนี่นี่
ตั้งใจจ้า โอ้
ถูกยัง
ทุกคนครับรอบต่อไปนะครับเป็นเพลงของผมครับผม มา พร้อมนะครับผมมาเลยครับ
เหนื่อยแล้วมาแล้ว
เฮ้ยคุณทำหน้าที่ด้วย ต่อไปอย่าลืม please send gift for me thank you so much next time is my round okay it's my turn 1 2 ว้าว โอ้ยมันต้องฝึกท่าแรกได้เลยอ่ะ เจ็บ จริงจริงจริงเพลงไปไหนกันกี่ทีก็หลบ
ยก เก้าอี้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 ยกจบแล้ว เฮ้ยทำไมมีเก้าอี้อ่ะทำไมมีเก้าอี้อ่ะ คุณไม่ดูดีๆดูมีหัวใจอยู่นี่ดูดีๆไม่ถูกมีหัวใจเห็นไหมข้างบนอ่ะ ขาอยู่ไหนขาอยู่ไหน ไม่เห็นขาเลยไม่เห็นขาเลย
What the
ได้ไหมแล้ว
โอเค
ยังไม่เห็นเลยแล้ว
เฮ้ย ฟังกันไม่รู้เรื่องแล้วจริ
ผมก็เหรอโอเคโอเคต่อไปต่อไปผมไม่ต่อไปผม
ง เพลงต่อไปครับ
ไม่ต่อไปผม
ไปไป
เดียว ตายจนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดี อยากจะรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดีอยากจะนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงคนก็กลายเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้
ครับผม
อะไรวะเนี่ย
เออจริ
ทำไมวะ
งงงก็งงเหมือนกันเนาะ
อะไรวะน่ะ
ถูกหรือเปล่าวะ แขนคุณน่ะแขนคุณไม่ออกมา
แขนอยู่ไหนมันไม่เห็นนะเห็นปะ
โอเค โอเคพอละต่อไปตาผมครับผมมา ทุกคนครับยังไงก็ต่อไปตาผมครับผมมาเชิญนะพีซจิก send the gift for me thank you มาครับรบกวนด้วยนะครับผมมา 3
ดีดีดี
2 1
เฮ้ยทำไมมีเอฟเฟกต์อ่ะทำไมมีเอฟเฟกต์อ่ะ ไม่แฟร์อ่ะไม่แฟร์ทำไมมีเอฟเฟกต์อ่ะไม่ยอมอ่ะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอ่ะ ทำไมมีเอฟเฟกต์อ่ะ จะเอาไฟแดงจะเอาไฟแดงไม่เอาไฟแดงมาเดี๋ยวนี้
เอ้ย มองไม่เห็นเลยหยุดท่าไหนไม่เปิดหรอฮะ
นี่คุณอ่ะ B-boy หน่อยเร็ว B-boy หน่อยเร็วถูกด้านไหมวะคุยได้คุยได้ ขอโทษขอโทษ เนอะ
ผมลงไปไม่ได้มันจะไม่เห็นโอเคครับบ๊ายบายทุกคนกลับละ